โรบินฮูดแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรีสัญชาติไทย ร่วมกับ SCB DBANK หน่วยงานด้านดิจิทัลแบงกิ้งธนาคารไทยพาณิชย์ ส่ง Intelligence Dashboard เวอร์ชันใหม่ล่าสุด พร้อมฟีเจอร์เด็ด AI Suggestion ใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลการขายที่หลากหลายในเชิงลึก แปลผลออกมาเป็นคำแนะนำที่เข้าใจง่าย เหมาะสมกับแต่ละร้านค้า ให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ต่อยอด ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการเพิ่มยอดขาย รวมถึงการบริหารจัดการการขายบนแพลตฟอร์มโรบินฮูดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บริการ Intelligence Dashboard เป็นการมุ่งมั่นนำขีดความสามารถด้าน Data Intelligence และ AI มาพัฒนาต่อยอดบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยสนับสนุนร้านค้าขนาดเล็กกว่า 200,000 ร้าน บนแพลตฟอร์ม โรบินฮูด ร้านค้าที่สนใจต้องการรับ Intelligence Dashboard สรุปการขายประจำเดือน สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงพิมพ์ @robinhoodshop เพิ่มเพื่อนใน LINE จากนั้นกดสรุปการขายประจำเดือนจากร้านค้า เพื่อลงทะเบียนรับข้อมูลสรุปการขายประจำเดือนกับโรบินฮูด